ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆคุณแม่ทำคลิปตอนเช้าทุกวันค่ะ จากไปทำบุญมาค่ะ ค่ะรอบนี้เป็นรอบโปรค่ะโปรโมชั่นค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนคุณแม่แหบหน่อยนะคะ ค่ะไปนอนคุณแม่แพ้แอร์ค่ะ ค่ะนอนแอร์แล้วก็ เป็นหวัดค่ะ ค่ะเสียงแหบเสียงไม่ออก ค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีเหลืองสีเหลืองหมากสุกนะคะ ลายเรือหงส์ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินสดนะคะลายรวงข้าวค่ะราคา 1,400 บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเสียงแหบเสียงไม่ออกเลย <coughs> เมื่อเช้าก็ลืมกินน้ำอุ่น ค่ะเป็น แพ้แอร์ค่ะคุณแม่ไปหาผ้ามือสองต้องนอนค้างคืนนะเพราะว่าของหายากค่ะ ค่ะหายากมากค่ะไปไกลด้วย ไปไกลต่างจังหวัดค่ะใช้จ่ายเยอะค่ะหาผ้ามือสองเนี่ย หายากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทรอบโปรนะคะลายรวงข้าวค่ะผ้าสามตะกอทอมือความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐาน ของผืนผ้าค่ะ ค่ะยาว 2 กว้าง 1 นะคะ เรียกว่าลายรวงข้าวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ <coughs> ค่ะ 1,400 บาทรอบโปรค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายรวงข้าวค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะคุณแม่รอบโปรโมชั่นค่ะรอบโปรนะคะ ค่ะคุณแม่ต้องทำรอบโปรทุกเที่ยวค่ะถ้าไม่ทำก็ ขายของเราก็ไม่ได้ก็ขายได้ทุกผืนค่ะหมดทุกผืนนะคะ ค่ะนี่ก็ 1,400 ค่ะลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้เลือกผ้าค่ะเขาจะจัดส่งมาเลยค่ะ ค่ะมันเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะเสียงไม่ออก ค่ะคุณแม่แพ้แอร์ค่ะ แอร์มันเย็นมากค่ะแอร์เย็นมากค่ะคุณแม่ก็ <coughs> ปรับแอร์ไม่ได้ค่ะบอกว่าแอร์ปรับให้ลงไม่เย็น มันปรับไม่ได้มันเป็น เขาบอกว่าเขาปรับอยู่ในระบบนั้นแล้วก็เลยทำให้เย็นมากก็เลยทำให้เป็นหวัดเป็น จะไม่เป็นไข้ค่ะเป็นหวัด หวัดลงคอ <coughs> ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทรอบโปรนะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ 1,400 บาทออกไปออกไปพากันออกไปน้องหมา ออกไปอย่ายุ่งแม่แม่ทำงาน ค่ะ 1,400 บาทผ้าสามตะกอค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะเป็นรอบโปรค่ะ 1,400 บาทค่ะ ขอโทษนะ เอออันนี้หลุดออก นี่ก็ลายช่องทางน้ำไหลค่ะราคาอยู่ที่รอบโปรค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ 1,400 บาทนะคะ รอบโปรโมชั่นนะคะ เอ๊ะทำไมมันติดไม่อยู่วะ ขอโทษนะคะ ติดไม่อยู่ ติดอันนี้รหัสไม่อยู่ ค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,400 บาทรอบโปรนะคะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ รหัส7ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,400 บาทค่ะ นี่ก็ช่องทางน้ำไหลเหมือนกันนะคะ ค่ะชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่มานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,400 บาทรอบโปรผ้า3ตะกอความยาว2เมตร กว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะ ราคาอยู่ที่รอบโปรโมชั่นค่ะ วันนี้ 1,400 บาทค่ะ 1,500 ไม่ขาย ขาย 1,400 วันนี้ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะคุณแม่เสียงแหบวันนี้เสียงไม่ออกขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็ช่องทางน้ำไหลเหมือนกันนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะท่านจะไปตัดชุดแสกชุดเดทก็สวยนะคะ 1,400 บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ3ตะกอทอมือนะคะ 1,400 บาทค่ะท่านจะไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะราคา 1,400 บาทนี้ค่ะ ค่ะเหมาะสมค่ะเอาไป ฝากญาติพี่น้องค่ะหรือเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ได้ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะ นี่ก็ช่องทางน้ำไหลนะคะ วันนี้ติดช่องทางน้ำไหลมาเยอะค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาทรอบโปรค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะรอบโปรค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะ ดูบริวารของคุณแม่นะคะ ถ้าคุณแม่ทำคลิปวันไหนก็จับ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 เลยค่ะ บริวารค่ะ นกเยอะค่ะคุณแม่ไม่เคยไล่เขาค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ ค่ะหรือว่าเชิงสไลด์นะคะ 1,400 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือรอบโปรนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ คุณแม่รอบโปรค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงคลั่งนะคะ รอบไอเรียกว่าลายสไลด์ค่ะ 1,400 บาทค่ะ เป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ อันนี้ก็เชิญไอ ช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ เป็นรอบโปรค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ 1,400 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะผืนนี้เป็นสีอันนี้ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะลาย ขอไอ ลายนาคีค่ะ ค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทค่ะรอบโปรนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายนาคีนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ 1,400 บาทราคานี้พอหยิบพอจับเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือจะไปเป็นของไหว้ก็ได้ค่ะ ค่ะไปให้เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ได้ค่ะ หรือจะให้คุณแม่คุณยายคุณย่าของเรานุ่งก็ได้ค่ะ 1,400 บาทค่ะเป็นรอบโปรนะคะ ค่ะ 1,400 บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ เป็นลายนาคีนะคะผืนนี้ผืนผ้าเป็นสี ขาวงาช้างค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดให้กำลังใจคุณแม่ค่ะ แล้วก็บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ